หั่นไม่เห็นเสร็จแล้ว
สาวคนนี้กำลังทำอะไรอยู่ครับ
เออ นู่นเขากำลังนั่งกินกันนั่นน่ะ
นี่ เมนูอะไรครับป้าตุ่มวันนี้
น้ำยาป่า
น้ำยาป่า ใส่อะไรไปมั่งเนี่ยป้าตุ่ม ใส่อะไรไปมั่ง
หอมกระเทียมพริกกระชาย ข่าตะไคร้
นี่ครับ ทำกับข้าวอร่อยมากครับป้าตุ่มโดยเฉพาะน้ำพริกนะครับถ้าเป็นน้ำพริกกะปิเนี่ยผมชอบมาก
โอ้ ชอบมาก
ครับ นี่ดู
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
อันนี้มีเอ้าทำไมต้องใส่มีปลาป๋องด้วยป้าตุ่ม
เอา ไม่ต้องใช้ปลาทู
อ๋อ
ป่องไหลสื่อลงไปถ้าประตู
นี่นะครับ เอาเครื่องอะไรใส่เอาที่โขลกเมื่อกี้ใช่ไหมครับป้าตุ่มเดี๋ยวเราใส่หมดแล้ว แล้วเราต้องปรุงอะไรเพิ่มไหมครับ
ปรุงรสปรุงชาติ
ฝั่งนี้ก็จะเป็น ตีนไก่นะครับโอ้
แสดงว่ารถที่เข้าไปรถป้าก็ถึงทุกคนเลยนะเขาเห็นตอนที่เขากลับมา
นี่ครับ เป็นตีนไก่
มอไซค์ก็ขี่เข้าซอยบ้านถูกนะ
ต้มนานไหมเนี่ยป้าตุ่มใช้เวลานานไหม
ถ้ามันเปื่อยอ่ะ
ครับ
เดี๋ยวค่อยลวกอันนี้ลวก ใช้เวลาให้มันเปื่อย
ครับอันนี้ก็ลูกชิ้น แช่ไว้ก่อน
เนี่ยเก้าอี้นะ
ไหนก่อน แล้วประควรอ่ะแกก็เลย น้องลูกสาวประควรก็ซื้อบ้านหลังนึงใกล้ๆกันกับไอ้เก่งแล้วบ้าน่
แซ บ
แต่ก่อนมันปลูกหลังใหญ่ก็ให้น้องมันอยู่ มันก็ไปซื้อบ้านว่า
นี่เป็นเกาเหลาเหรอปูหรืออะไร
เกาเหลาเกาเหลา
เดือนเป็นแสน ไม่งั้นมันจะมาใช้หนี้ นี่ได้เหรอ บ้านเบิร์นของมันหมดเลย ถึงของที่ถึง
เขาเรียกอะไรเมนูอะไร
น้ำยาป่าแต่กินอันนี้กินเป็นเกาเหลา
อ๋อ
ขายได้ของขาย
โหน่ากินเชียว
ขายต้อง10 ล้าน
มีเจหมาก็ผ่อนได้
บ้านที่ เก่ง ของความอย่าง มันไม่รู้ตำรวจก็ที่เที่ยวไปตำรวจก็ร้องไป
ไป
น้องน้อยนี่เก็บขยะตรงนี้ไปเก็บ
นะครับ ขนมจีน
ร้านมันเป็นร้านลาบ
แกงป่า
แล้วตอนนี้มันไปช่วยกันร้านสระแก้ว
ตีนไก่ แล้วก็
น้ำยาอะไร บอลถามเขาด้วยดิ
น้ำยาอะไรครับเนี่ย
แกงป่า ลูกชิ้น
น้ำยาป่าลูกชิ้น
เออ
รู้แล้ว
ตี 1 ตี 2
น้ำเข้มข้นเลยนะครับเนี่ย
เข้มข้นเลย
ลูกชิ้นมีเลือดมีขาไก่นะครับ
สุดยอดนะครับนี่
พอได้ของท่านเขาก็ขับ พอได้จะองค์ พระองค์
ไปเดี๋ยวเราไปกินกัน
ของได้คือของอุ่น
ครับ
หวาน
นี่
แต่รู้สึกมันจะลดให้พัง
ลูกผักครับลูกผัก นี่ครับใส่เลย นะครับผัก
อันนี้ผักอะไรครับเนี่ย
ถั่วงอกถั่วงอกครับถั่วงอก
ถั่วงอกแล้วไม่มีนี่แหละครับ
อะไรครับ
โหระพาถั่ว
โหระพานี่ครับนี่โหระพาโหระพา นี่โหระพา
โหระพาใบไอ้มังลัก
แมงลัก
นี่ครับแมงลักแมงลักนี่แมงลักแมงลักแม่
พอกันมีด้วยกัน
กะหล่ำปี
นะครับอันนี้อะไรครับนี่อะไร
ถั่วฝักยาว
ถั่วฝักยาวนะครับถั่วฝักยาว
กินแก้มกินแก้ม
หวานใจหวานใจ
อันนี้ครับอันนี้อะไร
ต้นหอมครับผม
ต้นหอมต้นหอมต้นหอม มาครับ
แล้วต้องกินเคี้ยวให้เขาดูด้วย
นี่นะครับอันนี้ปลาตุ่มครับปลาตุ่ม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  คนทำครับคนทำคนทำ
อันนี้หน้าคนทำมันบอลมันก็ซูมมาใกล้ๆ
อันนี้ใครครับนี่ใครครับนี่ใครครับ
หวานอันนี้หวานใจยูทูบเบอร์
แม่
คุณยายคุณยาย
เนี่ยกล้องพี่พงษ์เขาชัดนะเนี่ย
มาครับมา
ดูนี้เวลาเขาเคี้ยวเวลาเขาขึ้นมา
ครับมา จัดเลยครับ วันนี้กินเสร็จเราจะไปไหนกันนะครับ
มันไม่ค่อยเปื่อยนะคะ
ไปเที่ยวไหนกันไม่รู้
ครับนี่ครับ มาครับ
กองทัพต้องเดินด้วยท้อง
นี่ครับนี่ครับมา
เอ้โทรศัพท์อีไม้บนนี้แบบ
นี่ครับ นี่ครับ อื
แล้วบัดนี้บริษัทเนี่ยเปิ้ล
ม อืม
พาไปซื้อขนม
ครับ
พาไปซื้อขนมเนี่ย
อืม
ถือดิ
อืม อืม
ไปซื้อที่ไหน
อืมอืม อืม อืม
ต้องกินผักตุยๆด้วย
อืม อืมครับเลยใช่ไหมผมอืมอร่อยเนี่ย ไม่เคยผิดหวังครับกับฝีมือป้าตุ่มครับ
ถามได้อร่อยไหม
อร่อย
อืม
อร่อยไหมครับ
ไหมครับ
อร่อยมากอร่อยมากอร่อยครับ อืม อร่อยจริง เดี๋ยวฝากช่องดง จำปาแฟมิลี่ด้วยนะครับเพิ่งเปิดช่องใหม่เป็นช่องหลานนะครับ อืม อร่อยมาก
ไม่เห็นหัว
อืม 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 นะครับ อืม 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 สุดยอด
รสชาติเป็นไงบ้างครับตอนนี้
ได้ครับได้เลยได้เลยอืมได้เลยครับได้ครับ อืม
เฮ้ยดูไอ้บ้าไอ้บอเนี่ย
อืม อืมได้เลยครับรสชาติได้ครับ อืม แล้วนี่คืออะไรครับ
อันนี้คือขาไก่ครับ
อืมครับ อ๋อ
ขาไก่ ต้มนิ่มๆ
อืม อืม
น้ำยาป่าขนมจีนขาไก่ลูกชิ้น
อืม
เปื่อยอะไร
เปื่อยเลยครับ
อืม
โอ้ดูไอ้บ้าไอ้บอ
ใช่ป่ะครับอืมอืม อืม อืมอืมอืม
ไอ้บอมันกินแล้ว
อืม
มันกินกะเหล่า
ง่ายป่ะครับอืม อืมอืม อืม ถั่วทั้งหน่อยไหมครับถั่วทั้งหน่อยไหม
ถั่วฝักยาว
อืม
แก้ม
อืม
ขนมจีนนะส่วนมากก็ต้องกินเน้นผักนะครับ
อืม อืมสุดยอดครับสุดยอดครับ ตากล้องนี่มาจากช่องไหนนะครับตากล้องครับ
ช่องดวงจำปา แฟมิลี่ครับผม
อืมโอเคครับ
ฝากติดตามด้วยนะครับดวงจำปาแฟมิลี่ครับผม
อืม อืม อืมอืม เป็นลูกชิ้นอะไรนะครับลูกชิ้นอะไรนะครับ
ลูกชิ้นปลาครับลูกชิ้นปลา
อืม
ใหญ่ๆแบบต้ม
อืม
ลอยในหม้อเลยนะครับ นิ่มๆครับลูกชิ้นปลา
อืม
ขาไก่นุ่มๆครับ
อืม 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 ตากล้องกลืนน้ำลายเสียงดังนะครับตากล้องครับ วันนี้กี่จานแล้วครับตากล้อง
จานนะครับจานนะครับ
จาน อืม
อันนี้นะครับนี่ผัก
อืม
กาผักนะครับแบบขนมจีนบ้านๆ
อืม อืม อืม
เน้นหมักครับเน้นผัก
อืม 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 อืมหมูตาอะไรครับอืมอืมอืมแมงลักครับแมงลัก
ในเมืองรัก
แมงลักเขาได้จริงๆเนาะอืม
ในเมืองรักคู่ขนมจีนครับผม
อืมอืม อืม อืม ลองเลือกหน่อยไหมลองเลือกหน่อยไหม
เรื่อยดูนะครับดูนะครับซูมหน่อยครับ
อืม อืม
คำใหญ่ๆนะครับ
อืม อืม ได้ครับได้นะครับอืม อืม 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 อืมอืม โหระพาสักหน่อยไหมครับโหระพาสักหน่อยไหมครับนี่ ใบโตๆอืม อืมสุดยอดสุดยอดสุดยอด อืม กินไปซึ้งไปนะครับอืม
รสชาติเข้มข้นครับ
อืมนะ อืม
ขาไก่นี่นิ่มดีไหมครับ
อืมนิ่มมากครับได้ปากครับ ขาไก่หรือเรียกตีนไก่ครับไม่ใช่ตีนตูนะครับตีนไก่ครับอืม
ตีนไก่มันนิ่มเพราะเขาใส่ต้มไปในหม้อนานๆให้มันเปื่อย
อืม อืม อืม
ขนมจีนน้ำยาป่าลูกชิ้นตีนไก่เข้มข้นครับ
อืม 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 อืมอืม อืมดูดดังจ๊กครับ อืม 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 หอมมากครับอืม อืม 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 สุดยอดสุดยอดอืม อืม อืม ผักนิดหน่อยนะครับผักนิดหน่อยอืม งั้นถั่วนะครับถั่วอะไรนะครับนะครับ
ถั่วพูครับผม
ถั่วพูนะครับถั่วพูสักหน่อยครับถั่วพูถั่วพู
ถั่วพู
อืม
ขนมจีนก็ต้องเน้นกับผักนะครับเยอะๆผัก
อืม เรียงจานหน่อยครับเรียงจานหน่อยเรียงจานหน่อยอืม
ซดน้ำหน่อยนะครับน้ำกลมกล่อม
อืม
น้ำยาป่าเป็นไงเข้มข้นไหมครับ
อืม เข้มข้นมากครับถั่วงอกสักหน่อยครับถั่วงอกหน่อย ใส่พอแค่นี้พอเพราะน้ำเหลือแค่นี้ครับ อ๋อ เนี่ย
โอ้ซัดไปหมดจานเลยนะครับ
อืม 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 อืม
หมดเกลี้ยงจานเลยนะครับ
สุดยอดมากครับน้ำยาป่านะครับ ของป้าตุ่มครับสุดยอดจากไหนครับป้าตุ่มจากไหนนะครับ
จากบางบัวทองครับผม
บางบัวทองครับสุดยอดมากครับ ขอบคุณครับฝากช่องลุงพงษ์พากิน Channel ด้วยครับแล้วอีกช่องหนึ่งด้วยครับอีกช่องหนึ่งช่องอะไรนะครับ
ดวงยำปลาแฟมิลี่ครับ
โอเคครับสวัสดีสวัสดีลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับครับ